อืม อ่ะคินปั่นมาเลย อ่ะปั่นมาสิ อ่ะไถไถมาไถไถ ไถไถมา ไถมา เอามาเลยรถโบราณ ไม่ใช่ถนนมันไปทางโน้นครับ วิ่งไปวิ่งมา นี่วิ่งมาทางนี้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย